สวัสดีทุกคน ผมประธานพลเกมเมอร์ชแนลทีวีวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map Shindo Life หรือ Shinobi Life ทู นั่นเอง ซึ่งผมก็เล่นมาตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็ rebirth ไปเยอะแล้วด้วย ก็วันนี้จะมารีวิว อืม โหมดเซียนหกวิถี อืม ไปลอง skill กับมอนนะผมได้เวลด้วย แม่ไก่เหลือเกิน เอ่อ Sengoku นี่ตันนานแล้วแต่ว่าคิดว่ามันช้าเกินไปแล้วที่จะรีวิว ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ก็ skill ที่หนึ่ง เป็น skill เรียกเรียกกะเรียกสัตว์หางออกมา ก็ถ้าในในในคอมกดโจมตีธรรมดาก็เป็นการยิงบอลหางรัวๆแล้ว ส่วนในโทรศัพท์มือถือหรือ iPad หรือไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เป็นมือถือก็กดปุ่ม เอ ที เค ครับผม แล้วก็ ก็ระหว่างรอ cooldown ก็วิ่งไปรับ quest ด้วยแล้วกันนะ อือฮึก็จากสัตว์หางไม่แน่ใจมันกินยี่สิบห้าหรือมันกินสี่สิบแบบ patch เก่าอะแต่กินเยอะขึ้น อ่า ต่อมาเป็น skill ที่โคตรจะ basic ก็คือ skill ที่จะเสกสัตว์หางออกมาวิ่ง เป็น skill ของสัตว์หางทุกตัวที่มีในร่างเก่า ก่อนที่จะเป็นร่างของวิถีมา ต่อไปเป็น skill Q เป็นยิงลูกแก้วออกไปแค่นี้แหละ แล้วก็รอ cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ต่อมาก็ cooldown เสร็จแล้ว โอเค รับ quest ไปด้วยเลย อยู่อย่างไกลเลย ต่อมาเป็น skill ดาวกระจายวงจักร ไม่เชิงดาวกระจายวงจักร เป็นดาวกระจายสัตว์หาง ก็แรงใช้ได้ ส่วน stat ก็จะบวกตามด้านข้างเลย ค่าตะกะบวก สองพันเก้า ค่านิจุสึบวก สองพันเก้า ค่าหมัดบวก สามพันหนึ่ง เอช พี บวก สองพันเก้า งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต reset ตัวละครสักครู่นะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็น Sengoku เอ้ย Sengoku นะครับทุกคน stat ของขั้นแรกบวกตามนู้นเลยครับผม บวก สองพันแปด สองพันเจ็ด สามพัน และก็สาม สองพันเจ็ด ขั้นที่สอง บวก สองพันเก้า สองพันแปด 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 ก็คือจะเป็นซูซานโอนั่นเอง ท่าแรกจะเป็นการใช้ภาษาจากซูซานโอ ท่าสองเป็นท่าดึง ส่วนท่าสามเป็นเหมือนท่าเคาน์เตอร์ อันนี้เป็นท่ายิง ธนูเทพีสุริยา อันนี้เป็นยิงธนู สายฟ้า ลืมรีวิว skill ของตัวสีอันเก่าเลย อืม วิ่งวนรอไปก่อนนะครับทุกคน นานใช้ได้เลยนะเนี่ย เอ็ม ดี จะหมดก่อนไหมเนี่ย วันนี้ก็พยายามหาหาของเยอะแล้วนะ แต่มันก็ไม่ติดอะหาไม่เจอ อย่างเกลือ ซึ่ง โหมดโหมดของ Sengoku นี่ เป็นนี่สัมภาระของซอสเกตเนาะ อันนี้เป็นท่าเสกอุกกาบาตติดต้นไม้อะ แรงใช้ได้เลย งั้นก็ เอ่อขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ